สวัสดีครับก็คลิปนี้นะครับช่างเบน มี Apple Watch นะครับ ตัวนี้จะเป็น Apple Watch Series 6 นะครับ ขนาดก็ประมาณ 44 มิลนะครับ วิธีดูรุ่นของ Apple Watch นะครับ จะดูด้านหลังนะครับ มันจะมีบอกว่า Series 6 นะครับ แล้วก็ ขนาด 44 มิลนะครับ ก็เครื่องนี้นะครับมาซ่อมกับเราในอาการที่ตัวเครื่องเนี่ยมันเปิดไม่ติดนะครับ ก็คือเปิดไม่ติดนะครับ เหมือนชาร์จแบตไม่เข้านะครับตอนนี้ช่างเบสก็คือทำให้ชาร์จแบตแล้วเข้าได้แล้วนะครับ แล้วก็มันมีปัญหา เวลาเครื่องมันเปิดไม่ติดเนี่ยครับมันก็กดเปิดไม่ได้ด้วยนะครับ ก็คือว่าเราต้องให้เครื่องมันเหมือนแบบชาร์จแบตก่อน มันถึงจะเปิดติดนะครับ ก็คือมันมีปุ่มตรงนี้ครับปุ่มเปิดเครื่องนี่ครับ ก็คือว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ได้ทำการซ่อมให้ ใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองมา test เครื่องดูนะ นี่ครับ ก็คือกดปกติกดปุ่มเนี่ยครับ มันจะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้กดก็คือใช้งานได้ครับ ก็คลิปนี้นะครับช่างเบสมารีวิวนะครับ งานซ่อมนะครับ ตัว Apple Watch นะครับ ตัว Apple Watch นะ ก็คือว่าเครื่องเนี่ยมันใช้งานปุ่มด้านข้างเนี่ยไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ทำให้มันใช้งานได้แล้วนะครับ นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ